หนังสืออาวุธปืน ฉบับที่ สองร้อยแปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฉบับนี้หน้าปกเป็นรูปปืนโคลท์ เดลต้า โกลด์คัป ขนาด สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ปืนโคลท์ ออลอเมริกัน สองพัน ขนาด เก้า มิลลิเมตร สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามารู้จักกับหนังสือ อาวุธปืน ฉบับที่ สองร้อยแปด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หนังสือยุคนี้เป็นยุคก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เป็นแบบเล่มใหญ่อย่างนี้นะครับ เล่มนี้ทำไมถึงคิดอยากจะเอามาแนะนำ เนื่องจากว่าในเล่มนี้จะมีปืนอยู่สองรุ่นนะครับที่น่าสนใจมาก โคลท์ ออลอเมริกัน First Edition นะครับ คือเป็นรุ่นแรกเลย โคลท์ ออลอเมริกันจะมีคำต่อท้ายว่า สองพัน นะครับ ก็คือออกมาในปีคริสต์ศักราช สองพัน อีกกระบอกหนึ่งก็คือปืนโคลท์ เดลต้า โกลด์คัป ขนาด สิบ มิลลิเมตร ซึ่งในยุคนั้นนี่กำลังฮิตมากเลย เพราะนั้นเล่มนี้ก็เลยคิดว่าเอามาแนะนำให้รู้จักกัน หนังสืออาวุธปืนนี้ก็จะใช้ชื่อเต็มๆว่านิตยสารการกีฬาและวิชาการปืนครับ ชื่อหนังสืออาวุธปืน Guns and Games Magazine ผู้อำนวยการก็คือคุณสุวิทย์กรีพร้อม ราคาในขณะนั้นก็เล่มละ สามสิบห้า บาทครับ ผมให้ดูในหน้าสารบัญก่อนนะครับ ก็จะบอกไว้ว่าเป็นปีที่ สิบแปด แล้ว ในสารบัญก็จะบอกว่ามีคอลัมน์อะไรบ้าง เยอะแยะเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่โคลท์ ออลอเมริกัน สองพัน สนทนาภาษาปืน ทดสอบกล้อง ย้อนอดีตแมกนัม ไฟแว็กบาว ซี ยี่สิบห้า โคลท์ เดลต้า โกลด์คัป สิบ มิลลิเมตร สมิธ เอ็ม เก้าสี่ศูนย์ เซนเทนเนียล เก้า มิลลิเมตร พาราเบลลัม และเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายครับ อัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระจริงๆ อย่างในเรื่องแรกเลยก็เป็นการทดสอบโคลท์ ออลอเมริกัน สองพัน ในการทดสอบอาวุธปืนอย่างโคลท์ ออลอเมริกัน สองพัน เนี่ย ในยุคนั้นโคลท์เคยทำ Double Eagle มานะครับ ในรูปแบบของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แต่อันนี้ออกแบบใหม่หมดเลย ทันสมัยมากในยุคนั้นนะครับ โคลท์ ออลอเมริกันที่ออกแบบมาคราวนี้ ไม่เหมือนระบบเดิมเลยนะครับ เลิกใช้ห่วงตรงเตง มาใช้ลำกล้องหมุนด้วยนะครับ แล้วไม่มีนกสับ ใช้เข็มแทงชนวนอัดสปริง โครงด้ามก็จะคล้ายๆ Browning High Power หรือ ซี แซด ครับ แถมระบบลั่นไกยังถอดออกมาได้ด้วยนะครับ ทันสมัยมากทีเดียว บรรจุกระสุน เก้า มิลลิเมตร ในซองกระสุนได้ สิบห้า นัด โคลท์ ออลอเมริกัน สองพัน นี้ใช้โครงเป็นอัลลอย ส่วนลำเลื่อนและลำกล้องเป็นเหล็กกล้า ปืนอีกรุ่นหนึ่งซึ่งขึ้นหน้าปกด้วยก็คือ โคลท์ เดลต้า โกลด์คัป สิบ มิลลิเมตร สามสิบ กว่าปีผ่านไปก็ดูแล้วไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ สิบ มิลลิเมตร คือหน้าตัดของกระสุนอยู่ตรงกลางระหว่าง เก้า มิลลิเมตร และ สิบเอ็ด มิลลิเมตร หุ่นทรงและระบบปฏิบัติการก็เป็นแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นโกลด์คัปนะครับ ซึ่งใช้ลำกล้องระดับ National Match แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่า หางนกก็ยังเป็นแบบแหลมๆอย่างนี้นะครับ ศูนย์มันแบบปรับได้ ไกลก็ปรับได้ ครับ ขนาดกระสุนก็จะอยู่ ตรงกลางระหว่าง สิบเอ็ด มิลลิเมตร และ เก้า มิลลิเมตร ในปัจจุบันนี้ที่เป็นที่นิยมกันขนาดหน้าตัดกระสุนเท่าๆกันก็คือจุดสี่ศูนย์ Smith and Wesson นะครับ แต่ ปลอกกระสุนจะสั้นกว่านี้ ในเรื่องการยิงทดสอบอาวุธปืนนะครับ บางท่านไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมปืนมันดีดรุนแรงอย่างนี้เหรอ ความจริงไม่ใช่นะครับ บางทีเราจำเป็นต้องการที่จะจับอาการของปืนกระบอกนั้น การทำงานของกระสุน นะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่านี่ก็ดีดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องเกร็งข้อมือเสมอไป นี่ก็เป็นผลการยิงนะครับ ความแม่นยำ อันนี้เป็นการทดสอบในระยะ ยี่สิบห้า หลา โคลท์ เดลต้า โกลด์คัป สิบ มิลลิเมตร นี่ก็ บรรจุ แปด นัด เป็นสเตนเลสทั้งกระบอก การทดสอบปืนกระบอกหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจมากนะครับ ก็คือปืน Smith and Wesson Model เก้าสี่ศูนย์ Centennial อันนี้จะเป็นรุ่นที่ด้านหลังนี้ไม่มีหางนกโผล่ออกมานะครับ ที่น่าสนใจคือรุ่นนี้ใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตรครับ ก็จะมีเป็น เรียกมูลคลิปแล้วกันนะครับ ใส่กระสุน เก้า มิลลิเมตร ห้านัดแล้วก็เสียบเข้าไปเลย เป็นสเตนเลสทั้งกระบอก ความยาวลำกล้องก็ประมาณ สอง นิ้ว อันนี้ เก้า มิลลิเมตรนี่แรงกว่า จุดสามแปด นะครับ ลักษณะของมูลคลิปก็จะเป็นอย่างนี้ ในการบรรจุกระสุน เราก็จะต้องบรรจุกระสุนลงที่มูลคลิปนี้ก่อน แล้วใส่มูลคลิปเข้าไปที่ท้ายโม่ได้เลย หลังจากการยิงจะเอาปลอกกระสุนเปล่าออก ก็ดันออกมาทีเดียวทั้งห้านัดเช่นกัน ก็จะรวดเร็วมากครับ ปืนรุ่นนี้นับว่าเป็นปืนพกป้องกันตัวที่เหมาะทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ในหน้ากลางของนิตยสารอาวุธปืนก็จะเป็นภาพสีขนาดใหญ่ ครับ อย่างเล่มนี้ก็เป็นภาพของปืน เรมิงตัน โมเดล เจ็ดร้อย Mountain Rifle ติดกล้องเล็ง อีกกระบอกหนึ่งก็เป็นโมเดล เจ็ดร้อย เหมือนกัน เอ เอส พานท้ายรางปืนเป็นวัสดุสังเคราะห์ โอ้ สวยงามมากครับ เดี๋ยวไปดูหน้าโฆษณาปืนกันบ้างดีกว่าครับ ปืนเจริโคนะครับ อันนี้ของอิสราเอลเข้ามา แล้วก็ปืน Desert Eagle ขนาดจุดสี่สี่แมกนัมแล้วก็จุดสามห้าเจ็ดแมกนัมอันนี้ก็เป็นของอิสราเอลเหมือนกันเข้ามาในยุคนั้น สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ปืนยี่ห้อ Adler นะครับ แต่เรารู้จักกันในส่วนมากก็คือปืนเจเกอร์ซึ่งทำเป็นรูปอาวุธปืนสงครามนะครับ เอ็ม สิบหก อาก้ากาลินตอนนั้น กองทัพไทยก็มีการนำรุ่นที่คล้ายๆกับปืน เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง นะครับ แต่ปืนของเจเกอร์นี่จะเป็นปืนที่ใช้กระสุนจุดสองสอง long rifle นะครับ ปืนเจเกอร์ที่กองทัพเอามาใช้นี่ก็ใช้ในการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร แล้วก็ฝึกทหารใหม่อยู่ช่วงหนึ่ง โฆษณาปืนสั้นเบเรตต้าสวยงามมากเลย คนที่ชอบปืนนั่งดูนี่ก็เพลิดเพลินแล้วครับ ปกหลังนะครับสองหน้าก็โฆษณาปืน ปืนรัตนากับปืนเทเวศครับ มีรูปของปืนสวยๆมากมาย แนะนำปืนยี่ห้อต่างๆ รุ่นนี้ปัจจุบันนี้อาจจะหาได้ยากแล้วนะครับ ปืน B-Man พี ศูนย์ แปด เป็นปืนขนาดจุดสองสอง long rifle รูปทรงเดียวกับปืนพาราเบลลัมสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะผู้ที่ชื่นชอบในทรงแบบนี้ก็เลือกหาซื้อได้ในยุคนั้นนะครับนะครับ อันนี้ปืนซิกสองสองหกนะครับ ซิกซาวเออร์สองสองหก Browning High Power รุ่นนั้นออกรุ่นที่เป็นรุ่น chrome matte ไกทองสวยงามมากทีเดียว ส่วนฝั่งนี้ก็มีปืน เช่นปืนโค้นอย่างนี้เป็นรุ่นที่ระลึกนะครับ แกะลายทอง ปืนจุดสี่สี่แมกนัมโมเดลยี่สิบเก้าเดอลุกลำกล้องหกเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วของ Smith and Wesson แนะนำกันพอคร่าวๆครับ ด้านหลังก็มีโฆษณา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเขาทรายแกเล็กซี่ และนี่คือแนะนำหนังสืออาวุธปืนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้ได้รู้จักกัน โอกาสหน้าผมก็จะนำหนังสือเล่มต่างๆ ที่น่าสนใจมาแนะนำให้ท่านทั้งหลายได้รู้จักกันอีก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ